บันทึกการต่อต้านรัฐประหารในพม่าวันที่ 19 กันยายน 2565 ความแน่วแน่ใหม่ของกองทัพอาระกันอาจเป็นตัวชี้ขาดในการปฏิวัติ ภูมิภาคชาติพันธุ์ ในเมืองปาเลตวาทางตอนใต้ของรัฐชินกองทัพอาระกันได้ตัดขาดและแยกค่ายทหารบางค่ายตั้งแต่เดือนสิงหาคม ทำให้เกิดสถานการณ์อุปทานในค่ายอย่างสิ้นหวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ายยุทธศาสตร์ Sintandaung และค่าย Myeikwa ที่ชายแดนพม่าอินเดียบังกลาเทศ ในการตอบโต้รัฐบาลทหารได้ใช้การโจมตีทางอากาศและการระดมยิงด้วยปืนครกเพื่อพยายามทำลายการปิดล้อม จนถึงขณะนี้ไม่ประสบผลสำเร็จเมื่อวานนี้เครื่องบินไอพ่นที่รัสเซียจัดหาให้ 3 ลำได้ทิ้งระเบิด 11 ลูกจากนั้นเฮลิคอปเตอร์โจมตี 2 ลำก็เข้ามายิงในพื้นที่ขณะที่กองกำลังภาคพื้นดินของรัฐบาลเผด็จการได้ยิงปืนครก กองทัพอาระกันยิงกลับตอนนี้ AA ได้เข้ายึดค่าย Sintandaung ซึ่งเป็นค่ายชายแดนหลักที่ 4 ของทหารที่ยึดโดย AA ตั้งแต่เดือนสิงหาคมแหล่งข่าวของกองทัพอาระกันกล่าวในวันนี้ว่าทหารของรัฐบาลทหารมากกว่า 100 นายจากพื้นที่ปิดล้อมเพิ่งแปรพักไปยัง AA และอีกหลายคนได้ติดต่อ AA เพื่อเตรียมการเนรเทศซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยระบอบการปกครองได้รวบรวมทหาร 10,000 นายในรัฐอาระกันตอนเหนือและรัฐชินตอนใต้เพื่อต่อสู้กับ AA และโฆษกของ AA กล่าวว่าคาดว่าจะมีการต่อสู้อีกมาก รัฐอาระกันอาจเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีแนวโน้มว่าจะแตกแยกจากพม่าหลังสงคราม ชาวอาระกันได้จัดตั้งโครงสร้างตุลาการและการบริหารของตนเองขึ้น และได้รักษากำลังทหารของตนไว้จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนการหยุดยิงที่ไม่มีการประกาศในเดือนพฤศจิกายน 2020 กองทัพพม่า AA เป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามรบของกองทัพพม่าในพื้นที่กะเหรี่ยงกองทหารของรัฐบาลทหารยังคงยิงปืนครกระยะไกลเข้าเมืองโมบายเมื่อวานนี้หลังจากสังหารเด็ก2 คนด้วยวิธีนั้นเมื่อ2 วันก่อน เมื่อวานไม่มีรายงานความเสียหาย รัฐบาลทหารยังคงต้องการยึดเมืองโมบายแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ส่งกองกำลังภาคพื้นดินหลังจากที่สูญเสียทหารไปประมาณ 60 คนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและเกือบจะถูกกองกำลังป้องกันของคาเรนีล้อมไว้กองพลที่ 5 ของกองทัพกะเหรี่ยงรายงานสถิติการต่อสู้ในช่วงครึ่งแรกของเดือนกันยายนที่อำเภอ kawthoolei มุตตรอ ตำบลปาปุนบนแผนที่พม่ามีการปะทะกัน 68 ครั้งสังหารทหาร 51 นายรวมทั้งผู้บังคับกองพันและพันตรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 31 รายรวมผู้บังคับกองพัน 2 ราย ทหารกะเหรี่ยงเสียชีวิต 1 นายบาดเจ็บ 11 นายพลเรือนคนหนึ่งถูกสังหารโดยการยิงครกตามอำเภอใจเข้าไปในพื้นที่เกษตรกรรม การรณรงค์ก่อการร้ายหมู่บ้านเผือกเอิร์ธเอิร์ธรายละเอียดเกิดขึ้นจากการโจมตีของรัฐบาลทหารในโรงเรียนและอารามในหมู่บ้านเลเตียโคเน่ในเขตเมืองเดเปอินเมื่อวันที่ 16 กันยายนเฮลิคอปเตอร์บินวนเวียนอยู่เหนือชุมชน ยิงกระสุนหนักใส่โรงเรียนและอารามเป็นเวลา1 ชั่วโมง เด็ก 6 คนและผู้ใหญ่ 7 คนถูกฆาตกรรมขณะพยายามซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงและต้นไม้ร่างของเด็กถูกฉีกออกและฉีกเป็นชิ้นๆด้วยกระสุนหนักจากนั้นกองกำลังภาคพื้นดินก็เข้ามาคุกคามครูและยืนยันว่าจะต้องมีไฟล์ PDF ในโรงเรียนพวกเขาขโมยศพเด็กที่เสียชีวิตเพื่อปกปิดหลักฐานและลักพาตัวเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ ครูที่กล้าหาญท้าทายทหารของรัฐบาลเผด็จการว่าเขาต้องไม่มีลูกหรือเขาไม่สามารถโหดร้ายกับนักเรียนได้พลเรือน 13 คนถูกสังหารในการโจมตีดังกล่าวซึ่งสื่อโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลทหารกล่าวโทษในรูปแบบ PDF ในเมืองกันบาลูในเขตสากายกองทหารของรัฐบาลทหารยิงเด็กชายอายุ 5 ขวบเสียชีวิตในหมู่บ้านมีทาลินดอนเมื่อวันที่ 17 กันยายนพวกเขากำลังยิงปืนในทุกทิศทางในชุมชนพลเรือนจากนั้นพวกเขาก็เผาหมู่บ้านเมื่อวานนี้แก๊งผู้ก่อการร้ายของรัฐบาลทหารได้โจมตีหมู่บ้านไซก้าอูในเมืองยี่ในเขตมาเกวเมื่อฝ่าย PDF ของพันธมิตร 4 คนโจมตีตอบโต้ด้วยปืนครกและปืนที่ผลิตในท้องถิ่นบังคับให้กองทหารเปลี่ยนทิศทางการยิงไปที่ PDF และปล่อยให้พลเรือนหลบหนีฝ่าย PDF ถูกถอนออกอย่างปลอดภัย กองกำลังป้องกันประชาชน TDFS ในเขตสากายฝ่าย PDF ในเมืองอายาดอได้ซุ่มโจมตีกองทหารของรัฐบาลทหาร 40 นายเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 5 คนและได้รับบาดเจ็บโดรนแบบ PDF วางระเบิดการฝึกซ้อมของรัฐบาลทหารพอยูซอตีที่สำนักงานปกครองตำบลคินอูเมื่อวันที่ 16 กันยายนส่งผลให้ทหารเสียชีวิต 3 นายและบาดเจ็บ 5 รายและในวันเดียวกันนั้นฝ่าย PDF ในเขตตำบลชวงอูได้ระเบิดทีมรัฐบาลทหารที่พยายามเพื่อเคลียร์ถนนสำหรับขบวนรถสังหารทหาร 7 นายและทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บในเมืองคาเลว่าเมื่อวานนี้ฝ่าย PDF ได้บุกเข้าไปในสำนักงานตำรวจในหมู่บ้านเมสไอซีบย่าสังหารตำรวจของรัฐบาลทหาร 4 นายและสมาชิกในครอบครัวตำรวจ 1 คนและยึดอาวุธของพวกเขาได้ PDF นั้นเผาสำนักงานในเมืองปาเลกองกำลังผสม 16 ฝ่าย PDF ร่วมกันโจมตีค่ายทหารหลักในเมืองปาเลในคืนวันที่ 17 กรัม ยอยักษ์ยิงกันเป็นเวลา1 ชั่วโมงสังหารตำรวจ 6 นายและบาดเจ็บสาหัส 3 นายในเขตพะโคฝ่าย PDF ในเมืองนัตตาลินได้เปิดฉากยิงใส่ทหารของรัฐบาลทหารที่ดูแลท่าจอดเรือเมื่อวานนี้สังหาร 2 คนในนั้นเมื่อกองทหารกลับมายิงการต่อสู้ด้วยปืนตามมาซึ่งทำให้ทหารเสียชีวิตอีก 5 นาย